พามาชมว่านรวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิกออกดอกนะคะ นี่ค่ะ นี่ดอกของเขาเพิ่งจะออกดอกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายวันนี้จะพามาชมนะคะ อันนี้คือว่าน รวยไม่เลิกนะคะรวยไม่เลิกนะ นี่เขากำลังออกดอกนะคะนี่ค่ะ ดอกของเขานะคะเพิ่งจะออกดอกมานะคะ ก็ ว่านรวยไม่เลิกก็เป็นที่นิยมปลูกมากเลยนะคะ ตามบ้านเรือนเนาะทุกทุกบ้านต้องมีนะคะนี่ค่ะ เป็นต้นไม้ปลูกง่ายนะคะ ปลูกได้ทั่วไปนะคะ ไว้ในมุมบ้านหรือหน้าบ้านหรือในบ้านก็ได้ เพราะว่าใบเขาจะไม่รกรุงรังเนาะเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เขาก็จะอยู่ได้ในร่มในแดดอยู่ได้หมดเลยนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ ก็จะเป็นหัวนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ เป็นหัวนะก็จะเป็นหัวนะคะ นี่ เพิ่งจะออกดอกนะคะ ส่วนบางคนเขาก็จะขอหวยนะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ มันจะขอหวยก็ เขาจะมีวิธีของเขานะคะ เวลาเขาขอหวยก็ จะมี เขาก็จะขอแบบเอาแป้งมาทาหรือว่า ท่องนะโมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแต่ไม่เคยนะคะ <laughs> แต่ไม่เคยเนาะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ส่วนนี้จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่เศรษฐีเรือนนอกก็จะ ใบก็จะเป็นแบบเนี่ยขาวๆจะอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ เขาก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ ดอกของเขานี่ค่ะ นี่ค่ะดอกเห็นไหม นี่คือดอกของเขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อะโกเมนานะคะอะโกเมนาก็ออกดอกเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ เห็นนะ ออกดอกหนึ่งดอกนะคะ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ปลูกแล้วสวยนะ ปลูกแล้วสวยหน้าบ้านนะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะ บางคนก็ปลูกแล้วรวย ปลูกแล้วเฮงอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ส่วนเราปลูกแล้วสวยค่ะ นี่พามาชม 3 อย่างด้วยกันนะคะวันนี้นะ ใบเขียวสวย งดงาม ในกระถางหน้าบ้านนะคะ อยู่ในกระถางหน้าบ้าน กระถางเล็กๆยังไม่ได้ขยายนะคะ ยังไม่ได้ขยายกระถาง อโกมีนาก็ ก้านก็จะเป็นสีชมพูสวยงามนะคะ ต้นแข็งแรงมากนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ